ท่องสามสูตรนี้ อุ่นใจทำตรีโกณมิติได้ มาดูวิธีการใช้กันครับ ไปเลย โอเคครับ ข้อนี้จะเป็นลักษณะของตรีโกณมิติประยุกต์นะครับ ซึ่งนักเรียนม ห้า ควรจะรู้นะครับว่าจะใช้วิธีอะไรนะครับ อันนี้มันมีสี่ไซน์ มุม สี่สิบ องศา แล้วก็แทน สี่สิบ องศาด้วยกันนะครับ ลำดับแรกนะครับ เราก็ต้องจัดการนะครับ เปลี่ยน เปลี่ยนสูตรหรือเปลี่ยนโจทย์เนี่ยให้เป็นไซน์กับคอสให้หมดนะครับ ไอ้แทนตัวเนี้ยก็เกิดจากอะไรครับ แทน สี่สิบ ก็เกิดจากไซน์ สี่สิบ แล้วก็หารด้วยอะไรครับ หารด้วยคอส สี่สิบ นั่นเองนะครับ โอเค กระจายเข้ามา คราวนี้มันเป็นลักษณะของเศษส่วนใช่ไหมฮะ เศษส่วนเราก็จัดการนะหาคอรนอคอรนอคือส่วนอะไรครับ ส่วนเป็นอะไร อันนี้ สี่สิบ คือส่วนเป็นหนึ่งอยู่แล้ว จับส่วนคูณกันคูณไขว้ไปเลยนะครับ คูณไขว้ไป คูณไขว้มา ได้ สี่ คูณกับไซน์อะไรครับ ไซน์ สี่สิบ องศา คูณกับคอส สี่สิบ องศานะครับ แล้วลบอะไรครับ หนึ่งคูณอะไรก็ได้ตัวนั้นนะครับ ตอบไซน์ สี่สิบ องศานั่นเอง โอเค อันดับแรกเสร็จปั๊บนะฮะ สูตรแรกที่ควรจะรู้นะครับ ก็คือสูตรที่หนึ่งนะครับ สูตรที่หนึ่งที่ควรจะทราบก็คืออะไรครับ เอ่อ ไซน์สอง ไซน์ สอง เอ นะครับ ไซน์ สอง เอ มีสูตรว่าไงครับ ก็ สอง ไซน์ A cos A ไป โอเคไหมครับ ตรงนี้นะฮะ ไซน์ สอง เอ ก็คือ สอง ไซน์ A cos A นะครับ โอเค มาใช้ยังไงครับ เอานี้ จัดการตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็คือเลขอะไรครับ เลขสี่นะครับ เราเปลี่ยนเป็นเลขสองคูณสองได้ไหมครับ ตัวนี้ก็คือไซน์อะไรครับ ไซน์ สอง ไซน์ สี่สิบ คูณ cos สี่สิบ ก็เข้าสูตรนี้ฮะ สอง ไซน์ cos มุมเหมือนกันนะ สอง ไซน์ A cos A นะครับ ก็เลยตอบว่าอะไรครับ สอง ข้างหน้านะครับ ไซน์ สอง ไซน์ cos เนี่ยก็คืออะไรครับ ไซน์ สอง เท่าก็เป็นไซน์อะไรฮะ ไซน์ สอง เท่าของ สี่สิบ สี่สิบ คูณสอง ก็เป็น แปดสิบ ครับ เราลบกับไซน์อะไรครับ ลบกับไซน์ สี่สิบ ไป อ่ะ จบไปละเปราะหนึ่งนะฮะ โอเค อ่ะ จากนั้นนะครับ เราทำไงต่อนะครับ เราก็จัดการนะฮะ ไอ้ตัวนี้ สอง ไซน์ แปดสิบ ใช่ไหม สอง ไซน์ แปดสิบ ก็แยกเป็นไซน์ แปดสิบ นะ แยกเป็นไซน์ แปดสิบ สอง ตัวนะครับ อ่า ไซน์ แปดสิบ บวกไซน์ แปดสิบ ได้ สอง ไซน์ แปดสิบ นะครับ แล้วก็มาลบกับไซน์อะไรครับ ไซน์ สี่สิบ องศา อ่ะ สูตรที่สองนะครับ ที่เราควรจะจำได้ก็คือสูตรการบวกลบไซน์นะครับ โอเคไหม นี่ตัวนี้ครับ อ่า สูตรการบวกลบมันจะมีสูตรที่สาม ที่สองกับที่สามก็คล้ายๆกันนะครับ สูตรที่สองเนี่ยจะเป็นสูตร อ่า การบวกก่อน ไซน์ A มาบวกกับไซน์อะไรครับ ไซน์ B นะครับ สูตรของมันก็คืออะไรครับ สองอะไรฮะ อ่า ก็เป็นสอง อ่า มันทำไม่พอ สอง ไซน์อะไร ไซน์ A บวก B หารสองคูณกับ cos A ลบ B หารสอง half sum half diff นั่นเองนะครับ cos ครึ่งเท่านั่นเองนะครับ อ่ะสูตรที่สามนะครับก็คือ ไซน์ผลลบนะฮะ ไซน์ A ลบกับ ไซน์ B นะฮะ ไซน์บวกไซน์สองไซน์ cos ไซน์ลบไซน์สอง cos ไซน์สอง cos A บวก B หารสองคูณไซน์ A ลบ B หารสองนะครับนั้นข้อนี้นะครับเริ่มต้นตรงนี้เนี่ยเราจะใช้อะไรครับใช้สูตรที่อะไรฮะที่สามก่อนนะครับ เราจะใช้สูตรที่สามนั่นเองในการทำนะครับข้อนี้ โอเคนะครับอ่ะทำต่อครับ อ่ะเราก็จะกลายเป็นอะไรครับไซน์แปดสิบ นะฮะบวกกับอะไรครับไซน์ลบไซน์ก็สอง cos ไซน์สอง cos บวกกันหารสองครับแปดสิบบวกสี่สิบ หารสองไปคูณกับไซน์แปดสิบลบสี่สิบ นะฮะหารสองไปนะครับ อันนี้ก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย cos สี่สิบไปเรื่อยๆนะลงมานะครับ จากนั้นนะครับอันนี้ไซน์แปดสิบเหมือนเดิมนะครับอ้าวยุบครับยุบ ยุบสูตรนี้นะฮะยุบสูตรนี้อันนี้บวกกันเท่าไหร่ครับ บวกกันได้หนึ่งร้อยยี่สิบหารสองก็เป็นหกสิบนะครับตัวนี้จะกลายเป็นสอง cos หกสิบ คูณกับไซน์อะไรนะอันนี้แปดสิบลบสี่สิบเหลือสี่สิบหารสองก็เหลือยี่สิบนั่นเองนะครับ แล้วเราก็จัดการหารด้วยอะไรครับหารด้วย cos สี่สิบองศาโอ้โหนะฮะ โอเคนะฮะตอนนี้เราได้ตรงนี้มาแล้วนะครับผ่านนะฮะ จากนั้นทำไงต่อครับโอ้โหนะฮะเราก็จัดการเปลี่ยนนะครับ cos หกสิบ cos หกสิบคืออะไรครับมันก็คือหนึ่งส่วนสอง นะ cos หกสิบมันคือหนึ่งส่วนสองยกสองตัดไปนะครับ คำตอบก็จะกลายเป็นไซน์แปดสิบนะครับมาบวกกับอะไรฮะอันนี้หายไปแล้วเหลือไซน์ยี่สิบองศานั่นเองนะครับ หารด้วย cos สี่สิบไปโอ้โหนะฮะสนุกสนานนะครับ กลับมาเป็นสูตรที่อะไรครับสูตรไซน์บวกไซน์แล้วใช่ไหมฮะอ่ะน้อง ไซน์บวกไซน์ไม่มีค่าอะไรครับไซน์บวกไซน์ก็คือสองไซน์ cos a บวก b ส่วนสอง a ลบ b ส่วนสองนะฮะสูตรนี้นะฮะโอเค เราจะได้อะไรออกมาครับได้ไซน์ a บวก b หารสอง แปดสิบ ยี่สิบบวกกันหารสองนะสองนะสองเท่า cos a ลบ b นะครับหารสองนะครับก็แปดสิบลบยี่สิบหารสองไปนะครับ ทั้งหมดนี้หาร cos สี่สิบนะฮะ อ่ะเราก็จัดการบวกกันนะครับนี่บวกกันได้ร้อยใช่ไหม บวกกันได้ร้อยแปดสิบยี่สิบร้อยหารสองได้ห้าสิบก็เป็นสองไซน์ ห้าสิบองศา คูณกับ cos เท่าไหร่ครับแปดสิบลบยี่สิบก็เป็นหกสิบหารสองเป็นสามสิบนั่นเองนะฮะแล้วก็หารด้วยอะไรครับหารด้วย cos สี่สิบไปโอ้โหนะฮะสุดท้ายท้ายสุดแล้วนะครับอ่าเราก็จะได้ออกมาคำตอบนะครับ ก็เราทราบว่าไอ้ตัวไซน์อะไรครับไซน์ห้าสิบ อันนี้ไม่รู้นะฮะเก็บไว้ก่อนนะครับ cos สามสิบ เท่าไหร่ครับก็เป็น root สามส่วนด้วยอะไรฮะส่วนด้วยสองนะครับแล้วก็หารด้วย cos สี่สิบ องศาเดี๋ยวเราตัดสองทิ้งไปปึ้งหายก็กลายเป็น root สามนะ อ่าแถมให้อีกสูตรหนึ่งนะฮะโอ้โหนะฮะก็เรียกว่าสูตร co-function นะครับเอ่อไซน์กับ cos จะเท่ากันเมื่อไหร่ไซน์ A จะเท่ากับ cos B เมื่อไหร่เมื่อมุมสองอันนี้จะต้องบวกกันได้เก้าสิบองศานะครับงั้น A กับ B บวกกันได้เก้าสิบองศานั่นเอง นั้นตัวนี้ก็กลายเป็นอะไรครับไซน์ห้าสิบไซน์ห้าสิบจะเท่ากับ cos อะไร เอ่ออะไรบวกกันเราได้เก้าสิบก็บวกกันกับสี่สิบนั่นเองกลายเป็น cos สี่สิบนะครับ หารด้วย cos สี่สิบว้าวข้อนี้ตัดเปี้ยงหายนะครับปึ้งปึ้งนะฮะเหลืออะไรครับข้อนี้ตอบอะไร root สามไปโอ้โหสนุกสนานนะครับข้อนี้